โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ 135 เข้าสู่สวนล่าใบไม้ผลิ เริ่มเตรียมตัวเข้าสู่สวนล่าใบไม้ผลิได้ ทุกคนหยิบเสื้อป้องกันและหมวกนิรภัยขึ้นมาสวมใส่ตามด้วยกระเป๋ารบสีดำขึ้นสะพายหลังเสียบวิทยุไร้สายในหูเจ้าหยูเธอเอานี่ไปจู่ๆก็ปรากฏกล่องใบหนึ่งขึ้นในมือของชินเฟิงเขามอบมันให้กับเจ้าหยูในกล่องนี้แน่นอนว่าเป็นกรงเล็บเพลินสีชาติเลเวล F5 ที่เติงเหนียนมอบให้กับเขาเมื่อวานก่อน อ่ะนี่มันอุปกรณ์ rune ability เจ้าหยูอุทานชินเฟิงพยักหน้าอย่างไรก็ตามพอเจ้าหยูรับรู้ได้ถึงกลิ่นอายที่รั่วไหลออกมาจากมันเธอก็ไม่ทราบว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีนี่คืออุปกรณ์เลเวล F5 แต่ตัวฉันตอนนี้ยังไปไม่ถึงเลเวล G เลยด้วยซ้ำถ้าจะให้ใช้คงสามารถดึงพลังออกมาได้แค่1 ใน 10เท่านั้น ไม่เป็นไรขอให้จำว่าใส่มันไว้เน้นป้องกันก็พอชินเฟิงยื่นกรงเล็บเพลิงสีชาติให้เหล็กกล้าที่เป็นส่วนผสมภายในมันจะช่วยให้เจ้าอยู่สามารถปัดป้องกระสุนส่วนกรงเล็บแหลมสามารถช่วยต่อสู้ระยะประชิดได้เจ้าอยู่ขดคิดเกี่ยวกับมันอยู่พักหนึ่งสุดท้ายพยักหน้าตกลงและสวมใส่มัน รูนไฟระเบิดขึ้นทันใดเกือบทั้งอุปกรณ์รูนสาดแสงสีม่วงเปลวไฟเริ่มก่อตัวขึ้นที่จริงแล้วทุกคนที่เตรียมจะเข้าสู่สวนล่าต่างก็เริ่มสวมใส่อาวุธของตัวเองกันหมดแล้วเหมือนกันและเนื่องจากการระงับอุปกรณ์รูนมิติไม่ให้ใช้งานดังนั้นมือปืนที่ร่ำรวยบางคนเลยยิ่งโดดเด่นเป็นพิเศษกระทั่งนักเรียนมือปืนธรรมดาก็เด่นสะดุดตาบนตัวของพวกเขาถือไว้ด้วยปืนที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นไรเฟิลปืนกลมือปืนใหญ่มือขนาดเล็กกระสุนและอะไรอีกยิบย่อยห้อยคอพาดบาระโยงระยางเป็นจำนวนมากบางคนมากจนตนเองถือไม่ไหวต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใช้วรยุทธ์โบราณในทีมแต่นั่นก็พอเข้าใจได้เพราะหากคิดตามหลักพื้นฐานในช่วงระยะแรกๆตราบใดที่คุณมีอาวุธมากพอสำหรับใช้ต่อสู้มันก็ยิ่งเป็นตัวเพิ่มโอกาสคว้าชัยชนะพรึบ โจฮาวหยิบเสื้อคลุมออกมาเวียงสะบัดมันพาดลงบนไหล่ปกคลุมรอบกายดูนี่สิสหายฉันเท่ไหมโจฮาวคว้ามีดสั้นอีกเล่มออกมาแล้วเหน็บมันไว้ที่เอวเพียงได้มองจะพบว่าอุปกรณ์รูนสองชิ้นนี้สาดรังสีแสงสีเงินท่ามกลางอุปกรณ์ของคนอื่นที่สาดแสงสีฟ้าและม่วงมันเลยดูโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง เสื้อคลุมของนายมันสุดยอดไปเลยเจ้าอยู่ตะลึงงันเอ่ยปากชื่นชมเพราะอุปกรณ์ทั้งหมดของโจฮาวมันสร้างมาจากวัสดุของราชันสัตว์ร้ายทั้งสิ้น ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันได้เจ้าพวกนี้มาเพราะการช่วยเหลือของไอ้บ้าเพื่อนรักน่ะโจฮาวยิ้มและกล่าวแน่นอนว่ายังไม่หมดโจฮาวยังมีเกราะที่สวมทับอยู่ข้างในอีกเพียงแต่เขาไม่ได้ถอดเครื่องแบบนักเรียนเลยไม่ได้โชว์มันออกมาอีกด้านหนึ่งจู่ๆบนจัตุรัสรังสีแสงสีเงินที่คล้ายกับดิสขนาดใหญ่หลายแผ่นพลันปะทุออกมาแสงนี้ค่อยๆเชื่อมต่อกันเป็นตะข่ายก่อตัวขึ้นจนมีความกว้างกว่า 20 เมตรเปลี่ยนรูปร่างเป็นประตูสูงกว่า 3 เมตร สถานชุมชนชิตะเข้าไปก่อนเป็นกลุ่มแรกลำดับนี้มาจากการจับฉลากและเนื่องจากสถาบันระดับสูงของเฉิงหยางมีคนอยู่เยอะเกินไปดังนั้นทุกครั้งที่เข้าร่วมงานสวนล่าพวกเขาจะยอมเข้าเป็นกลุ่มสุดท้ายนักเรียนจากสถาบันชิตะก้าวเข้าสู่ประตูขนาดใหญ่ถือว่าพวกโรงเรียนเฉิงหยางยังมีจิตสำนึกของเจ้าบ้านอยู่นิดหน่อยพวกเราเข้าไปกันก่อนเถอะ ลงมือก่อนได้เปรียบในเมื่อพวกเราเป็นกลุ่มแรกที่ได้เข้าไปฉะนั้นต้องรีบเข้าไปใจกลางพื้นที่แล้วรวบรวมของดีๆมาไว้ในครอบครองอยากจะรู้จริงๆว่าปีนี้จะมีใครบ้างที่สามารถเก็บผลสมาธิได้ เกิดเสียงกระซิบกระซากนักเรียนทุกคนของสถาบันชิตะได้ก้าวเข้าสู่สวนราบเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ที่ควบคุมก็ทำการเปลี่ยนพิกัดเคลื่อนย้ายมิติแล้วเรียกอีก3สถาบัน หนึ่งเข้าไปเห็นได้ชัดว่าตำแหน่งที่ถูกส่งออกไปของแต่ละสถาบันมันคนละที่กัน มาเถอะถึงตาพวกเราแล้วนักเรียนจากทางเฉิงเป่ยเป็นสถาบันลำดับที่3ที่ได้เข้าไปชินเฟิงเดินตามคนอื่นๆในทีมก้าวเข้าสู่ภายในและเมื่อสถาบันทั้ง4ได้เข้าไปแล้วสุดท้ายก็ถึงตาของสถาบันเฉิงหยาง เหยื่อถูกปล่อยไปแล้วต่อไปก็ถึงเวลาของนักล่าสักทีวัยรุ่นทั้งชาย ทั้งหญิงในชุดขาวริมทองผุดรอยยิ้มที่หากผู้ใดได้เห็นคงไม่รู้สึกดีขึ้นมาเพราะจากนี้ไปจะเป็นการล่าฝ่ายเดียว ชินเฟิงและคนอื่นๆก้าวเข้าไปในประตูมิติช่วงเวลาต่อมาสนามหญ้าเขียวขจีก็ปรากฏสู่สายตามันไร้ซึ่งสิ่งปลูกสร้างที่ดูซับซ้อนพื้นสนามหญ้าเองก็อ่อนนุ่มเป็นสีเขียวที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นสดชื่นดังฤดูใบไม้ผลิสมชื่อของมันจริงๆไม่เพียงพื้นหญ้ากระทั่งต้นไม้โดยรอบก็เขียวชอุ่มช่างแตกต่างกับฤดูใบไม้ร่วงภายนอกซะจริงๆในป่าทึบที่อยู่ห่างออกไปมีกระทั่งลำธารใสอยู่ทางซ้ายมือ สวยจังเลยเจ้าอยู่กรีดร้องสนุกสนานหากกล่าวว่าทุ่งลาที่เห็นก่อนออกจากสถานชุมชนเฉิงเปยคือทุ่งทุรกันดารก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าที่นี่สมควรเรียกว่าสวนล่าอย่างแท้จริง อย่ามัวแต่มองทิวทัศน์พวกเรารีบเดินกันเถอะชินเฟิงกล่าวพลางชำเลืองมองคนรอบข้าง รอบๆทีมของเขาเต็มไปด้วยนักเรียนจากสถาบันเฉิงเป่ยที่เพิ่งเข้าสู่สวนร่าใบไม้ผลิพร้อมกัน ซึ่งมันไม่ฉลาดเลยหากประมาทในเวลานี้ มิฉะนั้นแล้วพวกเขาอาจจะต้องถูกส่งกลับไปโดยไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆ และอีกอย่างมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากเลยไม่ใช่หรือที่คนจากสถาบันเดียวกันต้องมาสู้กันเองอย่างเปิดเผย เมื่อหลายคนเริ่มคิดได้ ทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็ว ชินเฟิงพาอีก3คนกลืนหายเข้าไปในป่า สวนล่าใบไม้ผลิงดงามดังภาพฝัน คล้ายไม่ให้ความรู้สึกถึงภัยอันตรายใดๆ หากไม่บอกว่าที่นี่คือสวนล่า พวกเขาคงกำลังนึกว่าออกมาปิกนิก อย่างไรก็ตาม ไอ้สิ่งที่เรียกว่าอันตรายน่ะ มันก็มักจะปรากฏขึ้นในช่วงเวลาที่คนลดการป้องกันลงนี่แหละ วูฟ ชินเฟิงยกปืนพลังงานขึ้นและยิงไปทางด้านหน้า โดยไม่ปิปากกล่าวใดๆ คนอื่นๆไม่ทันได้ตอบสนอง เห็นแค่เพียงเขายิงเข้าใส่เถาวัลย์ เจ้าหยูสับสนเล็กน้อย ขบคิดในใจว่าชินเฟิงยิงไปทำไม หากแต่เมื่อเข้าไปใกล้ๆ เธอกลับพบว่าเถาวัลย์ที่ร่วงลงมาบนพื้น แท้จริงแล้วเป็นงู นี่มันงูหยก เจ้าอยู่ร้องอุทาน ตรงหน้าเธอมันคืองูพิษระดับต่ำ หากถูกฉกกัดเพียงครั้งเดียว อาจทำให้เป็นอัมพาตได้ และหากมีพลังสมาธิไม่มากพอ ก็อาจจะได้รับพิษของมันถึงตาย ชินเฟิงอยู่ตั้งไกล แต่กลับสามารถค้นพบถึงมันได้อย่างน่าประหลาดใจ ชินเฟิง นายจะน่าทึ่งเกินไปแล้ว ฉันคิดว่านายยิงเถาวัลย์เล่นๆซะอีก ดูเหมือนว่าสิ่งที่หลินไคพูดเมื่อวานนี้ ทั้งหมดจะเป็นเรื่องโกหก เจ้าหยูกล่าว พอได้ยินแบบนั้น มุมปากของโจฮาวก็อดกระตุกไม่ได้ เจ้าหยู เธอคงไม่ได้คิดจริงๆหรอกนะใช่ไหม ว่าสิ่งที่เจ้าหลินไคพูดเมื่อวานมันเป็นเรื่องจริง ก่อนหน้านี้ชินเฟิงตะรุยไปถึงแนวหน้าสุดเพียงลำพังเชียวนะ เขาได้รับเครดิตทางทหารอย่างมหาศาล ส่วนฉันถึงจะไม่ได้ไปแนวหน้าสุด แต่ก็สามารถแลกรางวัลมาได้เป็นเงินหลายล้าน วรยุทธ์โบราณของโจฮาวกำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ต้องขอบคุณการเก็บเกี่ยวที่ได้รับจากภูเขาแม่ ที่ทำให้เขาสามารถนำไปแลกยาเสริมศักยภาพและยาบำรุงอื่นๆอีกมากมาย มิฉะนั้นมีหรือที่คนจากครอบครัวธรรมดาอย่างโจฮาวจะได้รับทรัพยากรมหาศาลถึงขนาดนี้ เจ้าอยู่พอได้ยินก็รู้สึกระอายเล็กน้อย มีใครบางคนกำลังมา จางเทียนที่มักจะไม่ค่อยพูดจา เอ่ยปากขึ้นทันใด เป็นคนจากสถาบันอื่นอย่างนั้นเหรอ พวกเรารีบหนีกันเร็ว เจ้าอยู่กล่าว ชินเฟิงพยายามรับรู้ถึงกลิ่นอายของคนเหล่านั้น สักพักสีหน้าของเขาก็กลายเป็นเย็นชา ประกายสังหารกระพริบไว้ในแววตา ไปรบกันก่อน ชินเฟิงสั่งให้คนอื่นเดินลึกเข้าไปในป่า เขาตามเป็นคนสุดท้ายและไม่วายฝังระเบิดขนาดเล็กบางลูกลงบนพื้นดิน ไม่ถึงครึ่งนาทีหลังจากที่พวกเขาจากไป กลุ่มมากกว่า30คนก็ปรากฏตัวขึ้นที่นี่และหัวหน้าของพวกเขาก็คือหลินไข่ใช่ทางนี้แน่เหรอทำไมพวกเราถึงยังไม่เจอใครเลยสีหน้าของหลินไข่กลายเป็นมืดมนและโกรธเกรี้ยวสมควรจะเป็นตำแหน่งนี้เฉินหมิงกล่าวเขาอดไม่ได้ที่จะก้าวออกไป 2-3 ก้าวและแต่ในจังหวะนั้นเองตำแหน่งบนพื้นก็สาดประกายสีแดงวาบ ติดติดติดหลังจากมันกระพริบไป3ครั้งทันใดนั้นก็เกิดแรงระเบิดอันน่าหวาดกลัวปะทุขึ้น แรงอัดอากาศกระแทกเข้าใส่เฉินหมิงและอีก2คนที่อยู่ข้างๆปลิวขึ้นไปบนฟ้าทว่าเฉินหมิงกลับสามารถยืนหยัดอยู่ในจุดเดิมได้อย่างน่าฉงนมีเพียงเสื้อผ้าที่สะบัดไหวคล้ายกับว่าสองเท้ามีพละกำลังมหาศาลไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากแรงอัดอากาศนี้เลย หลินไข่ช็อกบนหญ้ามีระเบิดฝังไว้โชคดีจริงๆที่ฉันไม่ได้เดินเข้าไปใบหน้าของเฉินหมิงเริ่มเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำ